สวัสดีครับ Safari สี่คูณสี่ Thailand วันนี้พามาดูรถ Hilux Champ นะครับ รถที่ได้รับความนิยม ตลอดมานะครับ แล้วก็ตอนนี้อายุของมันเนี่ยน่าจะได้ประมาณสักสองปีแล้วล่ะ โดยประมาณนะ ก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะครับ รถใหม่ก็ยังขายกันอยู่ แล้วก็ เพื่อนๆก็นำรถมาตกแต่งอยู่ด้วยนะครับ คันนี้พาไปดู Hilux Champ จากภูเก็ต จริงๆคันนี้เนี่ยทำไปประมาณครบหนึ่งปีแล้วล่ะเป็นของชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ที่ภูเก็ตนะครับ แล้วก็ได้เอารถมาเซ็ตช่วงล่าง เอามายกสูง เปลี่ยนล้อแม็กเปลี่ยนยางนะครับทำไปแล้ว แล้วก็ใช้ไปแล้วประมาณสักหนึ่งปีก็ happy ดี คันนี้เป็น Hilux Champ นะครับ สีเทาดำ ซึ่งสีเนี่ยก็ได้ข่าวว่าตอนนี้ยกเลิกการผลิตไปแล้วนะ แต่จริงๆสีนี้สวยนะ ผมก็เคยมีอยู่คันหนึ่งสีนี้ก็เรียกว่าดุดันสวยงามดี แล้วก็เป็นรุ่นช่วงสั้นด้วยนะครับ short wheelbase แต่เนื่องจากว่า short wheelbase เนี่ยฐานล้อของมันเนี่ยมันค่อนมาอยู่ทางด้านหน้าของตัวกระบะ กระบะเนี่ยจะยืดออกไปด้านหลังเยอะหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้านหลังเลยดูยาวๆ เพราะว่าเพื่อการบรรทุกเพื่อนๆส่วนใหญ่เนี่ยก็ใช้งานในลักษณะใช้งานส่วนตัวแล้วก็บรรทุกบรรทุกน้อยนะครับ หรือว่าไม่บรรทุกเลย คันนี้กลับเข้ามานะครับ หลังจากหนึ่งปีแล้วกลับเข้ามาใหม่จากภูเก็ตเลย เอามาทำท้ายกระบะนะครับเขาเรียกว่าให้กลายเป็นช่วงสั้นพิเศษนะครับ กระบะปกติธรรมดาเนี่ยยาวโดยประมาณสักสองเมตรสี่สิบนะครับ ตอนนี้เราทำให้เหลือประมาณสักสองเมตร balance อ่า balance ด้านหน้าด้านหลังเนี่ยก็จะเท่ากันนะครับ คนก็จะชอบ เพราะว่ามันดูสวยงามทะมัดทะแมงใช้งานก็คล่องนะครับ จอดรถในที่จอดรถแคบๆ เข้าไปในเมืองใช้งานในเมืองก็ค่อนข้างสะดวกนะครับ แล้วก็ไม่ได้บรรทุกอะไรมากมาย คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่ทำมาเพื่อการใช้งานส่วนตัว แล้วให้ดูเท่ขับคล่องนะครับ เดี๋ยวตามกันไปดูที่รถเลยครับ คันนี้นี่ทำช่วงล่างไปตอนนั้นจะเป็นโช้คอัพนะครับ เป็นคาร์แมนหน้าหลังเลย แล้วก็มีการยกสองนิ้วนะครับ ยกสองนิ้วก็จะต้องมีการเปลี่ยนปีกนก แล้วก็เปลี่ยนตัวชุดยกด้านหลัง ตามหลักธรรมดาโดยมากเนี่ยก็ใช้กันเป็นแหนบ Add a Lift นะครับแหนบ Add a Lift คือแหนบอะไรแหนบที่เป็นแหนบโค้งเสริมแหนบเดิมขึ้นมาทำให้แหนบเดิมเนี่ยโค้งพอแหนบโค้งมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยเกิดอะไรขึ้นรถก็จะยืดตัวสูงขึ้นนะครับการยืดตัวสูงขึ้นเนี่ยต้องใช้แรงแรงของตัวแหนบ Add a Lift เนี่ยดันขึ้นไปเพราะนั้นเนี่ยความแข็งกระด้างเนี่ยมันจะมาเยือนนะครับจากแข็งเท่าไหร่เนี่ยจะแข็งเพิ่มนะจะแข็งเพิ่มแข็งมาเยือนเนี่ยหมายถึงว่าการสะเทือนเนี่ยจะต้องมากขึ้นอันนั้นเราต้องยอมรับได้แล้วแหนบ Add a Lift เนี่ยเวลาใช้งานเนี่ยมันใช้ไม่ได้เหรอใช้ได้สำหรับรถลูกค้าที่ต้องการบรรทุกน้ำหนักเช่นว่าเดิมทีเราบรรทุกสักห้าร้อยโลหรือ หนึ่งพัน กิโลเนี่ย เวลารถเดิมๆเราเนี่ยมันก็บรรทุกได้นะครับแต่พอเสริมแหนบ Add a Lift เข้าไปเวลาไปบรรทุกเนี่ยมันก็จะบรรทุกได้ดีขึ้นอันนี้คือหน้าที่ของมันส่วนหน้าที่ที่มันทำให้รถสูงขึ้นนะอันนั้นเป็นหน้าที่รองนะครับกรณีอย่างถ้าเราไปใช้แหนบ Add a Lift นะครับถ้าทำไม่ถูกต้องนะครับแหนบ Add a Lift ใส่เข้าไปแล้วรถสูงขึ้นก็จริงอยู่เราไม่ได้บรรทุกน้ำหนักเราจะมีความรู้สึกว่าน้ำหนักรถเนี่ยมันน้อยมันไม่สามารถกดตัวแหนบได้นะครับวิธีการคือทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องไปหาโช้คที่มันมีความนิ่มมีความนุ่มนะครับการแรงการให้แรงต้านเนี่ยต่ำ เราก็มีความรู้สึกว่าเออมันชดเชยกันไปความจริงแล้วเนี่ย การที่ทำให้รถสูงขึ้นเนี่ยมันก็มีหลายวิธีนะฮะของเราเองเลือกใช้วิธีการ ใช้เป็นชุดยกนะครับชุดยกนี่หมายความว่ายังไงสปริงเนี่ยมันแข็งมันอ่อนอย่างเงี้ยก็คือเหมือนเดิมเราไม่เกี่ยวกับสปริงเราก็ไปยกที่ชุดยกของเราเป็นชุดยกลักษณะของการทำชุดยกของเราเนี่ยมันจะคล้ายๆกับรถออฟโรดนะครับก็คือเป็นตัวชุดยกเลยตัวนี้จะแข็งแรงและใช้ตรงเตงด้านหลังของเดิมของ Toyota ไม่ต้องทิ้งนะครับวิธีการที่ไปใช้แหนบแอดก็อย่างได้อธิบายไปแล้วก็วิธีการอีกวิธีการหนึ่งคือตรงเตงยาวอันนี้ก็ได้สำหรับรถที่ไม่ได้ใช้งานหนักใช้งานทั่วไปแต่การที่ตรงเตงยาวเนี่ยหนึ่งก็คือตรงเตงเดิมเนี่ยที่มามันดีเนี่ยก็ทิ้งไปใช้ตรงเตงใหม่เป็นตรงเตงยาวทั่วไปนะครับลักษณะของตัวตรงเตงมันจะยาวนะครับวันนี้การให้ตัวเนี่ยมันจะมีมันจะเกิดขึ้นกรณีอย่างเราใช้ความเร็วหรือบรรทุกน้ำหนักมากเนี่ยอันนี้ส่งผลแน่นอนนะครับของเราคือใช้ตัว ชุดยกแบบนี้เนี่ยราคาเนี่ยมันจะ สูงกว่านะครับแต่คุณภาพเนี่ยมันก็จะต่างกันเยอะอย่างเห็นผลคันนี้นอกจากว่าใช้ชุดยกแล้วเนี่ยก็ต้องมีการเซตแหนบด้วยเซตแหนบด้านหลังเนี่ยจากค่า K มากเนี่ยครับหรือว่าตับแหนบทั้งตับเนี่ยรับน้ำหนักได้เยอะทำให้มันนุ่มนวลลงก็คือลดค่า K ลงการรับน้ำหนักจะน้อยลงแต่ก็ยังรับน้ำหนักได้นะครับจะเป็นห้าร้อยโลครึ่งตันหรือพันกิโลหนึ่งตันเต็มเนี่ยก็ยังรับน้ำหนักได้แต่ตูดจะยุบหน่อยนะสำหรับคนที่ไม่เน้นการบรรทุกน้ำหนักมากเท่าไหร่แต่บรรทุกได้นะครับ คันนี้เนี่ยทำไปแล้วเนี่ยหน้าหลังเนี่ยสูงขึ้นสองนิ้วนะครับและนุ่มนวลด้วยขับดีนะครับลูกค้าก็การันตีกันมาแล้ว confirm กันมาทำไปเยอะกรณีอย่างยกอย่างนี้เนี่ยยกสองนิ้วเฉพาะไอ้ตัวช่วงล่างเนี่ยนะครับน่าจะต้องมีสองร้อยคันขึ้นไปนะครับยางก็เปลี่ยนเป็นอ่า ขนาด สอง สี่ ห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะฮะกำลังดีแล้วก็ล้อแม็กก็เป็นขอบ สิบหก นะครับอันนี้ก็สวยงามแล้ววันนี้เราตัด กระบะเพิ่มแล้วนะครับกลายเป็นวัยรุ่นสามขอนะวัยรุ่นสามขอนี่ก็คือเราก็บัญญัติคำนี้ขึ้นมาตั้งแต่เราทำแรกๆเมื่อเกือบสองปีก่อนนะครับ วันนี้พามาดูตัว Toyota HiluxChamp นะครับ คันล่าสุดจากสำนักแต่งซาฟารี นะครับ คันนี้จริงๆลูกค้าทำไปแล้วประมาณหนึ่งปีนะครับเซ็ตช่วงล่างยกสูง เปลี่ยนโช้คใหม่เซ็ตแหนบใหม่นะฮะแล้วก็เปลี่ยนล้อแม็กซ์นะครับเปลี่ยนยาง ลูกค้าเป็น ชาวต่างชาตินะครับอยู่ที่ จังหวัดภูเก็ตนะฮะ อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตเลยแล้วก็มาทำที่สำนักซาฟารีเนี่ยตลอดนะครับ ใช้ไปแล้วหนึ่งปีนะฮะ ครั้งนี้กลับมาเพื่อมาจัดทรงใหม่หมายถึงว่ารถรุ่นนี้เป็นตัว Hilux Champ ตัวช่วงสั้นนะครับ short wheelbase นะฮะสี่ขอ วันนี้มาจัดให้เป็น กระบะสามขอนะครับ super short bed นะฮะ หรือที่เรียกว่า วัยรุ่นสามขอนั่นเองนะครับศัพท์ของ คนเล่น Toyota Hilux Champ นะครับ ปกติธรรมดาเนี่ยจะมีขอเนี่ยนะครับอันนี้คือขอตะขอนะครับ ธรรมดาเนี่ยถ้าเป็นช่วงสั้นเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ขอนะครับอันนี้หนึ่ง สอง สาม นะครับหายไปแล้วนะครับเหลือแค่สามขอนะฮะเหลือแค่สามขอ เพราะว่ามีการ ตัดกระบะใหม่นะครับนี่ตัดกระบะใหม่ แล้วก็จะดูเห็นว่าความ balance ของตัวกระบะเนี่ยมันจะหน้าหลังเนี่ยมันจะเท่ากันนะครับทำให้รถดู ทะมัดทะแมงดูลงตัวแล้วก็ดู balance เพราะธรรมดาเนี่ยกระบะเนี่ยครับมันจะยาวประมาณนี้นะฮะ คือช่วงล้อเนี่ยนะครับ ถึงด้านหน้าเนี่ยตอนนี้เท่ากันละจากล้อเนี่ยถึงด้านท้ายกระบะเนี่ยตอนนี้จะเท่ากัน เดิมทีนะครับท้ายกระบะมันจะอยู่ประมาณนี้นะฮะ มันทำให้ช่วงท้ายเนี่ยมันดูยาวนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าไม่ balance ลูกค้าที่ใช้ตัวช่วงสั้นเนี่ยจะค่อนข้างที่จะ หลายคนเนี่ยจะดูไม่ค่อยชอบว่า ท้ายมันยาวเกินไปนะครับ คราวนี้ลูกค้าก็เลยแหมดูแล้วดูอีกไม่ไหวนะครับมาตัดดีกว่า นะครับพอตัดแล้วก็ดูลงตัวดี การตัดเนี่ยมันยังต้องตัดทั้งตัวกระบะด้วยนะครับ แล้วก็มี skirt skirt นี่จะมีรอบคันจะมีอยู่สี่ชิ้นชิ้นหน้านี่ไม่ต้องทำอะไรเพราะเราไม่ได้ทำอะไรแต่ชิ้นหลังเนี่ยนะครับเราต้องตัด ในส่วนตรงนี้นะครับเดิมทียาวไปก็ต้องตัด กระบะนี่เป็นเหล็ก ตัว skirt เนี่ยนะครับเป็นตัว พลาสติกนะครับแบบสองชั้นต้องตัดแล้วก็ต่อพลาสติก นะฮะ ตัดกระบะเสร็จที่เป็นเหล็กเชื่อมเสร็จก็มาต่ออ่าตัว skirt ที่เป็นพลาสติกด้วยส่วนของ liner เนี่ยก็จะต้องตัดด้วยเหมือนกันนะครับคันไหนที่มี liner ก็ต้องตัดด้วยเหมือนกัน ต้องตัดให้มันเป็น ช่วงสั้นนะครับ ตอนนี้คือ ตัดทั้งตัวกระบะแล้วก็ตัดทั้งตัว liner แล้วก็ตัด ทั้งตัว อ่าไอ้นี่ด้วยนะครับตัว skirt ด้วยนะครับนี่ก็ตัดแล้วนะฮะ liner นี่ก็ตัดต่อเรียบร้อยแล้วนะครับก็ เรียกว่าสวยงามลงตัวนะครับ อันนี้หลังจากตัดเรียบร้อยแล้วก็ มันดูลงตัวขึ้นเยอะนะครับ ดูลงตัวสวยงามทะมัดทะแมง แต่งกระบะทรงเนี้ยมันโดยมากก็จะเป็นการใช้งานแบบลักษณะใช้งานส่วนตัวที่ไม่ใช่ เน้นใช้งานบรรทุกนะครับใช้งานส่วนตัวในชีวิตประจำวันขับเล่นๆนะครับขับใช้งานทั่วไปขับเท่ๆ โดยที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องของพื้นที่บรรทุกของด้านหลังไม่ซีเรียสนะครับ เน้นเอาหล่อนะครับเน้นเอาเท่นะครับคันนี้ ก็เรียกว่าลงตัวสวยงามนะฮะ คันนี้ก็เป็นสี เทาเข้มนะครับ Hilux Champ ตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นสีตัวนี้เนี่ย ตอนนี้ก็ไม่มีการผลิตแล้วล่ะนะครับ ก็จะมีสีอื่นเป็นสีเทานะครับมาแทน ก็เรียกว่าสวยงามเลยสำหรับรถคันนี้สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับตกแต่งในแนวนี้นะครับคันนี้เนี่ยเป็นคันที่ถ้านับเรื่องของการยกสองนิ้วเนี่ยน่าจะ ต้องเกินสองร้อยคันแต่ถ้าเป็นตัดท้ายอย่างนี้นะครับ น่าจะมี จำนวนพอสมควรหลายสิบคันอยู่นะครับหลายสิบคันอยู่คือเป็นช่วงสั้นแล้วมาตัดท้ายให้เป็น ความยาวสองเมตรแล้วก็เรียกว่าวัยรุ่นสามขอนั้นนะครับก็น่าจะหลายสิบคันแล้วล่ะฝากไว้สำหรับเพื่อนๆที่ชอบแนวนี้นะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่สำนักแต่งซาฟารีเรามืออาชีพด้านนี้อยู่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกันไว้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ